แป๊บหนึ่งนะ เขียดมันกระโดดเข้าบ้านกูได้ไง แล้วทำไมมันโหลดนาน มันโหลดนานจังอะคอมกูกากวะดิ
เบนเบนเบนน้องเมย์เบนเบน
เอากูนึกว่ากูคอมกูกาก
เออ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 
เนี่ยมึงไปว่าน้องเนี่ยน้องเสียใจ
เรื่องของมัน
เออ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 
เนี่ยเนี่ยเห็นบ้าเห็นบ้าน้องงอแงเนี่ยเบนโถ่เอ้ย
เออ
เป็นอะไร เออ จะว่าไปฉากมันก็สวยดีเหมือนกันนะเออสแกนมาแล้วเว้ยเออสแกนตุ๊ดติ๊ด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 เออเมื่อไหร่จะเสร็จเนาะเมื่อไหร่จะสแกนเสร็จเนาะเออเนาะเมื่อไหร่กดเนาะ
เอา แล้วน้องเมย์ไม่กดข้าม
นมมันดมมันดังกระบง
คือเขาเขารอน้องเมย์คนเดียวน้องเมย์ไม่กดข้าม
อะบงกระดึง
แต่กระบงอะไรวะ
พี่เบนซ์เป็นแท้งนะโอเคนะโอเค
เออ
ไอ้เชี่ยขึ้นดาบโคตรเท่ เอ้ยจะจะจะ
เฮ้ยทำไมไม่ขี่อ่ะ
เอ้ยน้องเมย์รอดปะเนี่ย
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายหนูเด้งออกมา
สตาร์บอดสตาร์บอดสตาร์บอด โอ้ยจะหลบไปไหนเนี่ย
อืม
โอ้
ระวัง
โอ้ยติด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 ตาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ตาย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  โปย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 
พลังแห่งการลุมฮิว
โอ้โห กูตีอยู่แม่งเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้
ห่วยกว่าจะขี่
สวย
มาแล้วชวนปาร์ตี้ลิงก์ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาละมีช่องว่างช่องว่างแห่งลมนี่แหละจังหวะนี้แหละอือจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แผลแห่งลม
มีช่องว่างระหว่างเราเหรอพี่ซา
โอ้มีช่องว่างมีลอดช่องช่องเก้าการ์ตูน
มีแผลแห่งลม ไอ้เหี้ยแผลอยู่ข้างบน
เดี๋ยวให้น้องเมย์จัดการน้องเมย์ชอบขึ้น
ฮะ
ขึ้นไปนี่ไงขึ้นไปตีแผลเออเดี๋ยวเจาะแผลกดแล้วมันก็จะปั่นปั่นไปข้างบน
พี่เบนพี่ซาเซชูฮาราจูบุกี้หนูอะ
สมน้ำหน้า
ชอบ
อ้าว
อ้าว อ้าวมึงพูดเองนะ มึงพูดเองนะ มึงโดนปูยีปูยำมึงอย่าร้องนะ
เข้ามาน้อง
เออเข้ามาไอ้น้องเบนซ์สัตว์
เด็กนี่มันกวนตีน
ถ้าใครก็บอกว่าหนูน่ารัก
จริงครับ
ไม่มีอ่ะพูดเหมือนกันเลย
ใคร
อ้าว
ใครใครนี่คือใคร
ไม่มี ตัวหนูเอง
โอ้
กี่โมง อ้าอุ้ยโอ้โหพี่เบนซ์โอ้โหกูนี่หว่า
น้องเมย์สวัสดี
พุ่งพุ่งพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง
พี่ก็โดนกันฮู้
อ้า
โอ้ย
มันติดมุมพอดี
Starboard Starboard
สตาร์บอ
โอ้โหเฮียเอาขาออกมาดิตีไม่โดน โอ้โหตีไม่ได้โอ้ ว้าว ว้าว อืมอืมอืม
โอ้ น้ำแข็ง
อ่ะ
คน
กูสโอ้กูสตันต่อ โอ้โหโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวมานะไปถึงจบเฟสนี้เดี๋ยวมาไปเติมไปไปเติมของ
โอ้ โอ้เดี๋ยวกูกูต้องอาโกมอนเนี้ยกูก็ตีขาแม่งจนอันนี้
ไม่เป็นไรพี่ให้อาริซ่าอาโกไปก่อนก็ได้
ไอซ่าไม่อยู่แล้ว
เอ้าเออว่ะ
มีแต่อะอะ
โอ้เกือบโดน
มีแต่
มีแต่เออ
อาลีเบงเนี่ย
ใครอะใครอะ
เลเซอร์ ถามผม
เชี่ย
เออ โอเค
เป็นเทศศาสตร์
โอ๊ย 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 ไม่ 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 ผม ผม ผม
Starboard โอ้กูฟันอะไรเนี่ย โอ้
สงครามเวียดนาม
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ย
อุ๊ย
นาปาไปดัน
โอ๊ย อื้อฮือดีวายเด็กเด้งสามรอบติด
แข็งแข็งแข็ง เออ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 มันจะพุ่งมันจะพุ่ง
ไม่ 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 ผมขัดแล้ว โอเค
เออสวยครับ
อุ้ยทำไมเม่นเท่เลยวะ
เอ้ยโถไม่โดน
น้อง
พี่อย่าชมจะตายแล้ว
น้องเมย์น้องเมย์
สตันสตัน
น้องเมย์
สตัน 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 สตัน
จ้า
โอ้ยพี่ตีไม่ถึงแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไปนะไปนะไปนะ ไปนะไปนะปล่อยให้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 
ได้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 
โอเค
ปล่อยให้ ใครอะ
เลเซอร์ พี่เบง พี่เบง
กู พี่เบนซ์โอเค
<laughs> โอเคด้วยนะ
อาโกกูสักที
เออ โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ยชิเกือบตายโอ้โอ้
อาโกกูสักทีเนี่ย
อืมอืมอืม เออ
เออไอ้สัตว์
อืมเอ้ายังไม่มีแผลแล้วเนี่ย
Come on
เฮ้ยหิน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 
โดนยังโดนยัง
ยังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ้าว
โดนแล้วน้องนิดนึงอะไรล่ะ
โอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่เมย์ ก็มันดูมุมมองพี่มันเหมือนไม่โดนเลยอ่ะพี่ก็เลยนึกว่ามันไม่โดน
มาโดนพิกเซลขานิดนึง
อ๋อเหรอ
ตายวะดิ
โอ้โอ้ไปไปหนึ่ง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 ไป
เฮ้ยสตาร์ท
หนูไม่มีปลาแล้วหนูไม่มีปลาแล้ว
หนึ่งไป
กูติดสตัน
ผมตีไม่ได้
กู กูติดสตัน
เออตะกี้อยู่กลางอากาศอะหิวไม่ทัน โอ้โอ้ ใครอ่ะ
เลเซอร์
อ้าวกูเหรอ
น้องเมย์
เออเออเอาทำไม
<chuckles> เลเซอร์น้องเมย์
โดนบอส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 
อะไรนะพี่ท็อป
อ้าว
เอ็มอาร์วีไม่ใช่
สองหนึ่ง ลิเวอร์
แมนยูเหรอ
อ๋อ
เชลซีดิ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บ
แฟนเชลซี
อะจึ๊บ
มีคนมาเชียร์เยอะแล้ว
เอ้ยจึ๊บ
โอ้ยกูเพิ่งมาไอสัตว์เฮ้ยกูเพิ่งมา
อะจึ๊บ จะเอา ไปไป
พี่เบนเราตายไม่ได้แล้วพี่เบน
โอ้โห
ติด เออ
ยังเป็นเราอยู่เลยพี่เบน
กูเพิ่งมา
เออน้องโมโหน้องโมโหน้องโมโห
งอแงงอแงงอแง
โอ้โหอ้าว
เออ โอ้โอ้โอ้เฉีย ขาขาขา เออนั่นแหละสุดยอด
ขา
ขาเลยเหรอ เฮ้ย เอ็ม อาร์ วี เอ็ม อาร์ วี อ้าว
ไม่เป็นไรพี่หนูขัด
หมายถึง ขัดมอน
อยากให้หนูขัดปะล่ะ
ขัดเอ็มอาร์วีแล้ว
โอ้
ให้เป็นใจอยากให้หนูขัดพี่ ก็บอกได้ ไปขัดให้เงาเลยน้อง
กูคิดดีไม่ได้เลย
ขัดคุ
ไปแล้วไปแล้ว
รู้สึกยังไงล่ะโดนเด็กวัยยี่สิบเอ็ดตารางเมตร
สนุกดี ชอบ กลับไปเติมของก่อนแม่ง
จะเติมของก่อนไหมทุกคน
แต่ถ้าหมดรอบนี้ต้องเติมแล้ว
เมื่อกี้น่ะกูไม่ควรตายเลยกูบอกเลยนะไอสัตว์ดีๆกูก็ระเบิดก็มาลงหัวกูไอสัตว์ กูเพิ่งมาแท้ๆเด็กเหี้ยกูเหี้ยเลยกระโดดลงไปไอสัตว์แม่งเป็น เอ็ม อาร์ วี แล้วกูโดนนัดแรกเลยไอ้เหี้ย จะรอดไหม
ด้วยกินฮอต
เลเซอร์ผม
มาแล้ว
ของครับ
เออเออจิ้มจิ้ม
มาโดนสตัน
จิ้ม จิ้มจิ้มโอ้
พี่ตาขาขาขวา
ไปเลยนะไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขาขวา กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ให้กูไม่ให้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวดื่ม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 ก่อนดื่มกันดื่มกัน โอ้ยกู กูเพิ่งกินแม่งเอ้ย
ไม่ให้มอสปาดไม่ให้มอสปาด
เฮ้ยสวยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะทำอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โหโอ้วงเชี่ยเลยเนี่ยโอ้
มันจะเดะมันจะโอ้ยเหี้ยเฮ้ย
โห เกือบไปแล้ว โอ้โหตะกี้วงอะไรเต็มพื้นก็ไม่รู้อะแม่งเอ้ยสี่ห้าวง เกือบแล้วกู เฮ้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวต้องไอ้แหกวะเอาวะ
ให้เวลาพัก
เฮ้ยไปแล้ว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  แต่เราเหลือหนึ่งชีวิตนะทุกคนต้องเม้มปากอะ
เฮ้ยเม้มอะไรไม่เม้ม โอ้ใส่ผ้าคลุมก่อนเลยอืมอืม
ขออนุญาตใส่ผ้าคลุม
เตะน้องหน่อยเตะน้องช้าเตะน้องช้า
อืม อืม ปวดแล้วปวดแล้ว
อุ้ยอุ้ยสุดท้ายอ๋อ เดี๋ยวช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว
เฮ้ย
ผมตีเกาะให้ตีเกาะให้โอเคตีไม่ทัน
กูดาบชามาไอ้น้องเอามาเพื่อมึงโดยเฉพาะเลยอืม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 
พี่เบนระวังพี่เบน
อ้าว ฮะ
ฮะ
โดนอะไรอ่ะ
มันคือเลเซอร์ที่มันโดนสองรอบ
อะไร อะไร
โอ้เต็มจอกูเลย
กูอยู่ของกูดีๆอะไร
อันนี้จะศพพี่เบนอาจจะอาจจะแตกพิกเซลนะทุกคนเกมพิกเจอร์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมเบนไม่ชอบเหรอเบนไม่ชอบนกแก้วพี่เหรอ
สัตว์คนวะ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เบสมันสีเหลืองเลยวะเหี้ยสีน้ำเงินนี่
เอ้าทำไมอ่ะ อาร์ จี บี ไงเออ สีเขียวก็มีแล้วทำไมจะมีสีน้ำเงินไม่ได้ มันไม่เท่อะเบน
เฮ้ เท่ที่สุดแล้วพี่ตัว กูไปยืนให้มอนยิงดีกว่าไอ้เหี้ย กูโบเก้นสีว่ะไอ้เหี้ย
ใครไม่กด skip วะ
หมา อ่ะเนี่ยดูอ่ะ
We got this
ไม่เท่ตรงไหน บอกมาดิ เออแล้วตัวอะไรบินบังหน้ากูอะ
พี่เบนก็เท่นะ
จริง
นี่ไง กูจะเท่กูก็ไม่เท่ มึงบอกว่ากูเท่นะ
ก็ดีกว่าบอกว่าเท่ก็ได้นะ
เอา พี่เบนเท่ก็ได้
นั่นไงกูว่าละ
ว่า
<laughs> เหมือนเนี่ยโนเมโนเมพี่เบนซ์หล่อไหมหล่อก็ได้ <laughs> เชี่ยเหมือนแบบเออเออเออก็ได้เออ
เฮ้ยลงมาทุกคนไม่อยากตีคนเดียว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย ได้ไงวะเดี๋ยวนะเอ้ยจิ้ม
โอ
แนวแนว้แนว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 
จิ้ม อ่ะไม่โดนไอ้เหี้ยจิ้มจิ้ม จิ้มเออจิ้ม จิ้ม
ใครตายคนสุดท้ายโดนวิสาตู่ไอ้สัส
จิ้ม จิ้ม อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยพี่ตัวพี่ตัวผมขอตายคนสุดท้าย
ไอ้เหี้ย What the fuck
ผมอยากโดนอากุมายึดตูด
อากูมาอะไรเอ้ยอันนี้สันคอนัว
กูอยากผสมพันธุ์กับนกแก้วไอ้แบบ
ไอ้เชี่ยไปแล้วว่าโคตรไว
ไอ้เหี้ยเหมือนจะพุ่งเลยตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ damage เร็วนะเนี่ยสุดยอดจัด
damage มันถึง
เพราะว่าสันคอนัวหรือเปล่า
เออเออใช่จิกจิกจิกขามันเนี่ย
ไอ้เหี้ย แม่งความสามารถพิเศษไอ้สัตว์นกแก้วปีศาจเนี่ย
โอ้โหให้ดูไงเป็นปีศาจวะออกจากตัวเล็ก
ไอ้เหี้ยใช้ใช้ ulti อากุมาไอ้เหี้ยนกมันเป็นท่านกแก้วไอ้สัตว์
แข็งแข็งแข็ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกันแล้ว
เออไปปล่อยให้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 เออรอดรอด
ไม่โดนน้อง
แคน
ใครเนาะ โอเคไม่ใช่กู
มาน้องเมย์วิ่งมา
ไอ้เชี่ย โคตรเท่
โหพี่เบนสุดยอด
โห อันนี้แอคละแอคละอันเนี้ย เสยผมละพี่เบนเสยผมละอันนี้
ไอ้เหี้ยไม่มีไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูใคร เฮ้ยน้องเมย์ขำอะไรบุรีพี่เบนนะเฮ้ย พี่เบนเขาผมสั้นเฉยๆเฮ้ย
กูตีไม่ได้กูมองไม่เห็นจอกูมองไม่เห็นจอ
โอ้ยพี่ซา
อย่า
มันออฟเซตตอนมันงอแงได้
เออ รอจริงอ่ะ
เออตอนมันไอโยกหัวก่อนมันจะงอแงพี่เมื่อกี้ผมเอาไอเกฟสะท้อนหน้ามันไปมันหยุดงอแงเลย
อ่าฮะ ไอ้เชี่ย
โอ้
อ้าว
ยสัตว์
what the fuck
โอ้ย
อันนี้โดนอะไร
ตาบอด
มาแล้วอืออือ เอออ่ะเหี้ย แม่งเอ้ยตะกี้ไม่น่าตายเลยกูโธ่ แม่ง
จะตายอะไร
ตายเนี่ยดิ
ตายตายเพราะใส่ผมอะ
เออ ก็ไม่มีแรงกดปุ่มกันโอ้แข็ง
กู
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
กูปล่อยเมาส์ไปปิดปากอะเมื่อกี้
เมย์
เออ
ลาก่อน
เฮ้ยข้างหลังพี่หลังพี่หลังพี่มาหลังพี่
ชิบหายแล้ว พี่กันผมไว้
เออ
โอ้
โอ้โอ้
เออ บัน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 โอ้
โอ้สตัน
เออ
เออหายสตันแล้ว
อืม อืมอืมอืม อืม จึกจึก จึกโอ้ย เอ
โอ้
อ
ยบักห่ามึงเอ้ยมึงเป็นไผ่วะบักคอย
โอ้ย เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง
เฮ้ย
อืมเฮ้ยเอาวะเออ
โอเคขอบคุณครับ
จึกจึกจึก จึก จึกจึก จึก จึก จึกจึกจึกเฮ้ยเปลี่ยนเฟสแล้ว โอเค อืม อืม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  โอ้ยได้หลายดอกอยู่เว้ย
เราจะตาย
คุยสัตว์
อ๋อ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 
ได้อยู่หรือเปล่า
เอ่อได้อยู่
เขาไปเติมของกัน
น่าจะอีกรอบเดียวมั้ง
ตายได้แค่ครั้งหนึ่งมั้งน่าจะ
เออ
ตายได้สองครั้งพี่
อ้าวสองครั้งเหรอ
โอเค
ติดม็อกซี่ใครก็ไม่รู้
อ๋อ ติดนี้ป่ะ insurance น่ะ เออ
อินซูแลน
โอ้ยแล้วเล็งกูกูเก็บอาวุธช้าไงโอ้ จิกจิก
โอ้ย
จิก เออมา เล็งกูสักที จิกโจ โอ้โหว้าววี โอ้ไฟ อืม อืมอ้าวไม่โดน
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหหลบ้ไม่ได้แม่งเอ้ย
โอ้ยเอ ย
อืม อืมมาอืม เออ เฮ้ยอันนี้ ยิง เอออ้าว เออเออเหลือใต้แท็ก
โอ้ยไปแล้วอ่ะ
เอาว่ะมามามา เปลี่ยนอาวุธแป๊บ
เดี๋ยวมึงดูว่าตัวกูจะแตกสลายหรือเปล่ารอบเนี้ย
เฮ้ย ไหวอยู่ ล้มๆเข้าไว้น้อง
เออ โอ้ หลบได้อยู่เว้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเออ
ช้าช้าช้า
จะเอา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 
โอ้ย
โถ่เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ดี พี เอส สองคนล้มไปสัก
อืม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 เฮ้ยช้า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 นี่ไงเพราะงี้ไงกูเลยเอาดาบชามาไอ้น้องกูไม่ต้องใช้เมาโบก็ได้เชี่ย เอาว่ะ กูเหลาเลย เหลาก่อนเลย
เดี๋ยวเพิ่งกดคีย์จงโบแล้วออกไปนะ
เฮ้ย พี ที เอส ดี อ่ะ ไปกันเลย อ้าวอ๋อ โดนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมเปลี่ยนอาวุธอะไรนะเดี๋ยวนะ
เอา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  กูโดนด้วย
อ้าว
ไม่ได้พี่ถ้าไม่ใช่ตอนนั้นมันจะไม่โดนนะ
เออ
โอ้ยโคตรแม่มึงบักสัตว์
อืมอืมอืม อืม อืม อืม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 ตุ๊บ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 ตับตุ๊บ ตุ๊บตับ
เดี๋ยวมา
ตุ๊บตับตุ๊บ
โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
เออ
มา เดี๋ยวมา
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย
เราไปปลุกเอ ไอ้เฮียนี่มาช่วยช่วยสู้ได้ไหม
อะไรจินดา
ไม่ได้
พี่ครับช่วยด้วยผม
ไอ้เหี้ยมันตายแล้วเบนน้องแม่งโดนสแกนแต่ cutscene แล้ว เอ้ามีคนลงไปแล้วเหรอ
อ้าว
เอ้า โอ้ไม่รอเลย
มันจะเบงไม่รอพี่โยนี่เลย
ไปคนเดียวเลยโห มาแล้วบุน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 จิกจิก จิก จิก จิกจิกจิก เจ็บ เออเออเออ เออเออมันง่ายด้วยหอกนะ โอ้ ไอ้เฉีย เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ทัน
โอ้โห
เฮ้ยอ้าวขี่ว่ะอ้าวโดนกูอะ นี่เนี่ย
เดี๋ยวกูจะไปส่งสุดท้ายจริงๆพี่เบนซ์เต็มตัวไว้เลย
หลบ
โอ้
เออ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วจะลงแล้วจะลงแล้ว เอ้า what
อย่างน้อยหนูก็ไม่ใช่ศพสุดท้ายวะ
อะไรอ่ะ
กูวิ่งหนีออกมาเมื่อกี้ ตูดกูอะ
เฮ้ยรูปจอพี่โคตรเท่เลยมาดูดิดูดิเดี๋ยวพี่เอาให้ดูนี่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 เกมพิกเจอร์
ชี้อ่ะ
มึงบอกว่ากูเตรียมตัวเนี่ยกูเตรียมตัวเลยเนี่ยกูยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยกูตายแล้วเนี่ย